สวัสดีครับ FC ช่อง Saifuddin Channel วันนี้เรามาเที่ยวที่แปลงเกษตรของคุณน้านะครับ นี่เราดูนะครับ นี่เราดูจากด้านนอกนะครับ เป็นแปลงเกษตรที่อยู่ข้างๆกับคลองชลประทานนะครับ ของคุณน้าเขานะครับเนาะ เรามาดูว่าในแปลงมีอะไรบ้างครับ อ้าว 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 นี่ใคร นี่ใครนี่ เรามาดูนะครับ คือพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่กว้างนะครับ ไม่กว้าง แต่ว่าดูฮะ มีเกือบทุกอย่างครับ ที่กินได้เนาะ มีเกือบทุกอย่างที่กินได้ ผักบุ้ง ผักบุ้งอะไรเขาเรียกนี่ ผักบุ้ง gapo ni panggil ni? ผักบุ้งกาปง <laughs> แน่นอน ผักบุ้งกาปง แต่ว่ามันเป็นผักบุ้งอะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ เนาะ ผักบุ้งนะครับ นู่น ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ อันนี้เหลือกินก็เก็บไปขายนะครับ คือคุณน้าเขาเช้าๆก็มาเก็บขายนะ ได้วันละ 100 นะครับ เช้าๆก็ได้วันละ 100 นะครับ นี่มะนาวนะครับ มะนาว ตอนนี้น้ำแห้งเนาะ น้ำแห้งนะครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ฝนเพิ่งมาไม่กี่วันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วในร่องนี้ก็จะมีน้ำนะครับ แต่ตอนนี้แห้งหมดแล้วนะครับ ดูฮะ ไม่ค่อยสวยนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับ นี่นะ บางส่วนก็ต้นก็ตายไปแล้วนะครับนะ แต่ก็ถือว่าถ้าเราจะทำกับข้าวนะ กินในครัวเรือนเนี่ย ก็ยังโอเคอยู่ โอเคอยู่นะครับ สับปะรดก็มีนะครับ คือมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นแปลงเกษตรผสมผสานนะครับ <laughs> ดูฮะ ดูฮะ แตงโม โอ้ ไม่อยากให้ดูเลยนะครับ แตงโมนะครับ ตายหมดนะ ตายหมดนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ ตายหมดนะครับ อ๋อ มันแล้งมากเลย แล้งสุดๆเลยในปีนี้นะครับ ดูฮะ ตายหมดครับ เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าต้นไม่โตแล้วก็บางส่วนก็ตายไปแล้วนะครับ กล้วยก็มีนะครับ กล้วยก็มีเนาะ อันนี้เป็นแปลงเกษตรผสมผสานนะครับ พูดง่ายๆว่าในแปลงเกษตรนี้นะครับ มีทั้งผัก มีทั้งผลไม้ มีทั้งทุกอย่างที่กินได้แล้วกันเนาะ ทุกอย่างที่กินได้ ดูฮะ ต้นกะเพราเนาะ ต้นกะเพรานะครับ โอ้ ตอนนี้เหลือแต่ต้นแล้วนะครับ นะ เหลือแต่ต้นแล้วนะครับ ดูฮะ พริกฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าแล้งก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ มันสำปะหลังก็มีนะ มันสำปะหลังนะครับ นี่มันฮะ มันก็มีนะครับ ขิงข่าพริก กล้วย มะละกอนะครับ ฟักทองนะ ฟักทองนะครับ เนี่ยฮะ ฟักทองก็มีนะครับ พูดง่ายๆว่าผักก็ไม่ต้องซื้อนะครับนะ จะกินจะแกงก็ไม่ต้องซื้อ ดูฮะ ดูฮะ <laughs> ไม่อยากให้ดูเลยนะครับนะ ดูนะครับ เล็กมากเลยนะ เล็กมากเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นสวนของคุณน้านะครับ นี่สับปะรด สับปะรดนะฮะ นี่เริ่มโตแล้วนะครับ นี่เริ่มโตแล้วนะครับ เห็นไหม เราปลูกเยอะ ปลูกเยอะก็แน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็อย่างน้อยก็มีเหลือให้เรากิน ขายไม่ได้เราก็กินนะครับ มะม่วงหิมพานต์ก็มีนะครับ นี่ฮะ มะม่วงหิมพานต์นะครับ ไม่รู้ว่ามีลูกหรือยัง Mana buah, buah dah dah buah. Oh. Oh, ni, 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 ni. Buah tere, buah tere. ลูกแตเร แตเร <laughs> นะครับ มะม่วงหิมพานต์ก็มีนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นผลไม้ มีสรรพคุณต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ผลไม้หน้าร้อน ผลไม้หน้าร้อนนะ ก็สรุปก็คือมีเกือบทุกอย่างเลยนะครับ เนื้อที่ก็ไม่ใช่ว่ากว้างนะ Dale, dale. Serai? ประมาณ 1 ไร่ นะ Boleh dah. ประมาณ 1 ไร่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณ 1 ไร่นะครับ นี่คุณน้าเขาทำคนเดียว ทำคนเดียวนะครับ ทำเรื่อยๆนะครับ ยามว่าง เขาเรียกว่าสลับกับการเลี้ยงสัตว์บ้าง ทำงานหารายได้นะครับ ก็มาทำสวนเกษตร สวนเกษตรนะ โอ้ นี่ โอ้ นี่ลูกโตแล้วนะครับนะ นี่ นี่ อันนี้นี่โตแล้วนะครับ โอ้ ลูกโตมากแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นคุณน้านะครับ คุณน้าที่เป็นคนทำแปลงเกษตรนี้นะครับ สรุปก็คือนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ด้วยการ ปลูกผักสวนครัวนะครับ แล้วก็ทำแปลงเกษตรนะครับ แบบไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องของรายได้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่า <coughs> ถ้าทำจริงๆ แล้วนะครับ ก็มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนะครับ จะเล็กจะน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนะครับ ดูครับ ต้นยังเล็กอยู่นะครับ มีลูกให้กินแล้วนะครับ นี่ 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 มีลูกให้กินแล้วนะครับ ไหนอะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง
ผักบุ้งอยู่ในรถ
อ๋อ เก็บพริกก่อน เก็บพริกก่อน <laughs> ดูฮะ ถึงหน้าแล้งต้นไม่ค่อยสวย แต่ว่าขายไม่ได้เราก็กินได้ครับ ถึงขายไม่ได้แต่ก็กินได้ไม่ต้องซื้อ เอาไป ไป ไป กลับบ้าน กลับบ้านได้แล้วครับ ได้ผักบุ้ง ได้พริก กลับบ้านเลยนะครับ ดูสิ ผักบุ้งได้เยอะไหม เอาแบบพอกินนะ พอกินนะครับ เอาแบบพอกิน ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ FC Saifuddin Channel นะครับ ที่ติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ